เอาตาฉันเหรอ
เออ
เอาพี่ตีก่อนก็ได้พี่
อ่ะ
เอาพี่ตีพี่ตี
ตีอ่ะ
สิบ
อ่า
ไม่ได้
ห้า
เอ้ย
อ่า
สิบ
อ่า
ห้าโอ้ย อะไรวะ
ศูนย์ศูนย์
เฮ้ย
เดาใจถูก
ห้าเอ้ยพี่ตี
อ่า
ยัง ยังไม่ได้พูดเลย เอาละอ่าเอาละเอาละยังไม่ทันได้พูดเลยสิบห้าสิบห้า
อุ้
เอ้ย
เฮ้ยมา
ย เหลือเธอสองข้างเธออย่าเธออย่าโกงเธออย่าโกงดิ
จะโกงละ
แอบตีเนียนซะหน่อย
อ่ะ
ศูนย์อุ้ยี
อ สิบ
อ่า
โอ้โห
ห้าอุ้ย
อุ้ย
อีกนิดเดียวเอง
ห้าห้าอ่าฉันรอดแล้วเหลือเธอสองคน
เธอ
ก็ไม่รู้ ก็มีแค่มือเดียวอ่ะ
มา
อ่ะเธอ
ตาฉันใช่ไหม
อืม
อืม
สิบสิบ
อุ้ย
เอ้ย
เมื่อกี้ว่าจะออก
อุ้ย
เอาละ
ห้า
เฮ้ย
เย้ยกูแพ้ได้เลย
มามาเอ้ยยัง
หลอกหลอกหลอก หลอกเพลงด้วยกู
ดูก่อน ห้า
อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยพี่ตีแพ้
เฮ้ยสนุกอยู่นะ
โอ้แค่กี่แต้มนะ
อุ้ยหรือว่าเราแพ้แล้วกินอันนี้ดีไหมคือดื่มซอส XO
เออ คนละฝา
มันก็
ค่อยๆค่อยๆไป
คนละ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 
โอ้ก็แล้ว ว่าจะหมดไฟ
คนละอันนี้ไงคนละที่หนึ่งหนึ่งแก้วไง
อ่าหนึ่งแก้วเอาได้
ไปกินดิแพ้นี่นี่
เอาแพ้ก็กินเลยเหรอ
อืมมันจะได้มันจะได้ตื่นไง
อุ้ยมันไม่ตื่นนะดิ
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เออแอลกอฮอล์
ว่าเขาขอไม่เห็นเออคือเก๊กฮวย
เออ มันคือเก๊กฮวยเอ้ย
หรูอันนี้เท่านี้เลยเหรอ
อยากแพ้จังเลยอ่ะ
มารอบที่สองนะฮะ
มา ใครก่อน
คนที่แพ้ไง
เอาได้สิบ
อืม
อืมห้าห้า
เฮ้ยทำไมมันอันนี้จังวะ
เดาใจถูกจังวะ
สิบสิบ
เฮ้ย
อี พี่ตี
เจียกูได้เด็กแก้วอะไรห้า
อ่าศูนย์แหม
สิบโอ้โห
อ่า
สิบ
เออ
ยี่สิบ
วันนี้คนแกล้งพี่ตีอะ
ออกหมดเลยเหรอ
เออมา
ห้า
เฮ้ย
เย้
เธอกับฉันอีกแล้วมาห้า
อ่าทำไมวะเกมนี้ทำไมเดาใจอื่นไม่ถูกเลยอ่ะ
อะไรอะไม่อกี้คืออะไร
พี่ตีเธอจงใจหรือเปล่า
กลัวหนู
มารอบสุดท้ายละ
มารอบสุดท้ายละคนแพ้
อุ้ยเราเราโอ้โห
มีความได้อ่ามา
เราเก่งว่ะ
สิบ
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ย
ห้าอ่า
ศูนย์
อ่า
ศูนย์
อี อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อ่าไม่พูดไม่พูด
อ๋อ ตาฉันนี่
พี่พูดไปแล้ว
ห้า
สิบ
สิบ
เฮ้ยเมื่อกี้มันสิบไม่ใช่เหรอ
ก็สิบนี่ชูหนึ่งมือไง
ก็
ก็เป็นสิบห้า
อ๋อ
อ่ะเอางงตัวเอง
ห้า
สิบ
สิบ
ศูนย์ศูนย์
ทำไมเขาเก่งอย่างวะ
สิบ สิบ
เฮ้ยเฮ้ยมุกนี้ได้ว่าศูนย์สิบเนี่ย
นะ
ยังไม่ออกสักทีนะห้าอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมกว่าจะชนะ
ตามให้เขารอดว่ะ
ศูนย์
กดโดนกดดันอ่ะ
สิบสิบ
ชิบหายละ
มาตาเธอ
ศูนย์ศูนย์อ่
อ้าว
อ้าว
า
อ้าว
หายง่วงยังอ่ะ
หายหายง่วงไหม
หายง่วงละ
อุ้ยตายแล้วแต่พี่เห็นแล้วแหละ
โป๊ะแตกน้ำเก๊กฮวย
เอามาซ่อนแล้วเอามาซ่อนแล้ว
เอามาซ่อนละ
ขอไปล้างแก้วแป๊บ
เอาไปล้างแก้วไป
เขาเห็นแล้วเหรอ
เขาเห็นละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดออก
สปอนเซอร์ สปอนเซอร์หลัก.